Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับรถ Subaru Impreza นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดจอ 9 นิ้วนะคะ ติดตั้งก็สวยงามเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว RAM 8 ROM 128 นะคะ เป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันค่ะ โอเค แล้วก็การใช้งานของแอปต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็รองรับการใส่ซิมด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวใส่ซิมค่ะ YouTube ตัวนี้ไม่มีโฆษณานะคะ control พวงมาลัยนะคะ ใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกปุ่มค่ะ ปุ่มของ Subaru จะมีเยอะมาก ใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ พับจอได้ค่ะ เอาออกได้นะคะ แล้วก็จะมีแอป Google Map นะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ เดอะมอลล์งามวงวาน โอเค วันนี้ขึ้นเร็วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ แล้วก็รองรับการใช้งาน2หน้าจอด้วยนะคะ เราสามารถกดแล้วก็หาแอปที่2ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งาน2หน้าจอได้แล้วค่ะ ให้เหลือจอเดียวนะคะ ค้างค่ะ ลำโพงเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเค เอาทิ้งได้นะคะ แล้วก็ FM ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
แล้วมันลงข้างล่างไปเรื่อยๆไง
FM ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ หน้าแอปต่างๆนะคะ ทางร้านดาวน์โหลดให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีแอป Sygic ค่ะ จะเป็น Google Map แบบออฟไลน์นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็อยู่ที่งามวงวานซอย 47 ค่ะ iGo นะคะ ตัวนี้เป็นแอปใหม่ค่ะ เป็น Google Map แบบออฟไลน์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ภาพก็สวยงามมากนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องลองเล่นดูนะคะ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ASP นะคะ แอปดูทีวีค่ะ แล้วก็จะมีแอป FWIT TV นะคะ ตัวนี้เราสามารถกดทดลองฟรีเพื่อใช้งานแบบต่อเนื่องได้เลยนะคะ ยังไม่มีหมดอายุนะคะ ใช้งานได้ตลอดค่ะ ทดลองฟรีค่ะ ช่อง 7 HD นะคะ
นะทำเสร็จแล้วลองชิมดู
นี่ค่ะ
วันหนึ่งน้องอาจจะสำเร็จก็ได้
ใช่
ภาพละเอียดมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 1280 x 720 นะคะ เป็นแบบ QLED ค่ะ Netflix นะคะ ทางร้านลง Netflix ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแอป Spotify นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปฟังเพลงนะคะ เราสามารถกดทดลองฟรีได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ก็ได้เลยค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังซอยงามวงศ์วาน 47 แยก
นะคะ
1 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน 43 แยก 2-18
ค่ะแอปต่างๆนะคะ ที่ทางร้านดาวน์โหลดให้ลูกค้านะคะ รองรับการเชื่อมบลูทูธนะคะ แล้วก็ปรับ Equalizer ได้หลายแบบนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ DSP ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Subaru นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหรือว่าพร้อมกล้องรอบคันแบบ 360 นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID ค่ะ @CarCamKorea ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บีมกล้องถอย